ต้นเดียว
อ่าอ่า
จากประเทศจีนนะ จากคนจีน
อ๋อนี่จากจีนเหรอฮะเขาเรียกว่าบัวอะไรครับ
ใช่ค่ะ ใบบัวหลวงคือต้นบัวหลวงจีนค่ะ
บัวหลวงจีน
จีนค่ะ ถ้าเกิด search คำว่าแบบแบบเอ่อ lotus leaf tea แบบนี้จะเจอเลยว่าของบัวหลวงจีนเนี่ยเขาจะเป็นอันดับหนึ่งของโลก
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่เจอบ่อไหนที่เขามีบัวบัวหลวงจีนตัวนี้ ใช่ค่ะแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าเออในเมื่อเขาดังไปทั่วโลกของเขาได้
อืม ครับ
เขาใช้เป็นหนึ่งในตำรายาของเขาแล้ว รักษาคือเป็นเหมือนกับว่า ลดความร้อนชื้นเสมหะต่างๆในร่างกายมันจะมัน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 ไม่ใช่เสมหะอยู่ตรงนี้นะ
อืม
เสมหะที่ติดในร่างกายเมื่อดื่มทุกวันดื่มเนี่ยมันก็จะ
ครับครับ
ขับออกทางปัสสาวะ ลูกค้าที่ดื่มไปเห็นแม้กระทั่งไขมันลอยอยู่แล้ว เวลาปัสสาวะออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นตัวหลักของมันอะบางคนคือถ้าถามว่าทำไมมันขายดีตัวนี้อันดับหนึ่งของเราเป็นนางเอกอะมันกลายเป็นนางเอกเพราะว่าเขาคือมันมันเป็นมันไม่ได้เรื่องของการโปรโมทค่ะแต่มันบอกว่าเป็นการเผาผลาญไขมันด้วยวิธีธรรมชาติ
ครับ
อ่าฮะพวกนี้มันเป็น research จาก herbalist จากนักสมุนไพรด็อกเตอร์ต่างๆในสหรัฐในจีนในยุโรป
อืม
เราพอลินจะทำ ผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดพอลินไม่ได้ทำและคิดเองแต่เราทำการจากทำงานจากการวิจัยและงานวิจัยต้องมีการรองรับมาหลายร้อยปีด้วย
ครับ อืมอืม
อย่างตัวนี้มันหลายพันปีมาแล้ว
แล้วมีจุดจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
ก็จริงๆเรามีขายออนไลน์ค่ะ แล้วเราก็มีขายที่นี่นะคะ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่แบบลูกค้าเนี่ยจะก็มีออเดอร์จากเพจนะคะร้านปลูกอนาคต by ฟาร์มปัจจุบันค่ะ
อืม ฮะ ครับ
แล้วตอนนี้จะมีเอ่อที่ร้านของคุณหมอด้าน chiropractor นะคะ ก็จะมีอยู่ที่เอ่อแถวคลองสามวาของอาจารย์หมอศิวิวัฒน์นะคะ ท่านก็จะรับเราไปทุกอาทิตย์
อืม
นะคะ หลายแพ็คเลย แล้วก็จะมีของเอ่อร้านดังร้านหนึ่งในซอยอารีชื่อร้านแฮมเล็ต
อืม
นะคะก็เอาไปวางขายเป็นร้านหรูเชียวนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขาเข้าใจถึงผลิตภัณฑ์เรา อือฮึ
งั้นถ้านิวัฒน์พอจะช่วยได้ก็คืออย่างผลิตภัณฑ์ในปทุมธานีเนี่ยนิวัฒน์ก็พอรู้จักทางผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในสสวซึ่งดูแลเกี่ยวกับสินค้าโอทงโอท็อปอาจจะได้เอาไปช่วยจัดจำหน่ายและอีกส่วนหนึ่งก็คือสมาพันธ์
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
เอส เอ็ม อี ปทุมธานีเนี่ยก็
ค่ะ
ช่วยเหลือผู้ประกอบการอยู่แล้วก็
อืม
แยกเป็นสองส่วนนะส่วนที่เป็นฟาร์มกับส่วนที่เป็น product ก็คือเราก็เหมือนเป็นผู้ประกอบการคนหนึ่ง
ดีเลยค่ะ ค่ะ
จะได้ผลักดันให้ไปเวลาเขาจัดงานออกบูธทำอะไรต่างๆเพื่อให้เราได้มีโอกาสที่ที่ไปออกบูธผมเชื่อว่า
โอ้
คุณพอลีนเนี่ยถ้าได้ไปออกงานเนี่ยสามารถที่จะ present ให้คนเข้ามาที่จะซื้อสินค้าจะจำหน่ายสิน้ค้านะฮะไปฝากวางจำหน่ายในที่ต่างๆได้
โอ ค่ะ โอ้ดีเลยค่ะ
นะฮะจะได้เป็นเป็นกำลังใจที่เราจะขับเคลื่อนช่วยเหลือคนอื่นไป
อืม ใช่ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณนิวัฒน์คือสิ่งที่คุณนิวัฒน์พูดเนี่ยเป็นสิ่งที่กำลังรอความรู้อยู่ด้านนี้เพราะว่าคุณเราก็อยู่แต่ในฟาร์มใช่ไหมคะแล้วเป็นคนกรุงด้วยอ่ะคนกรุงเทพด้วยอ่ะแล้วก็มาทำตรงนี้พอคุณนิวัฒน์แบบเออทราบตรงเนี้ยมันน่าจะช่วยในการปลูกอนาคตเพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยเราเรา
นะฮะ ครับครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
ใช้ในให้กับผู้สิ้นหวัง
ครับ
และผู้ที่ถูกคัดเลือกในแต่ละเดือน
เดี๋ยวผมดิวกับทางทางสสวเนี่ยให้มาเยี่ยมฟาร์มปัจจุบันนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
มีดรแอนคนหนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะ
อืม
active ในการช่วยผู้ประกอบการ
อ๋อค่ะ
นะฮะถ้าได้มาเห็นได้เห็น story ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า ดรพอลีนกับดรแอนเนี่ยคุยกันสนุกแน่เพราะว่า
ค่ะ
ท่านก็เป็นคนชอบ เป็นนักคุยนักเจรจาเลย
อ๋อค่ะ
ผมว่าคุยไม่ค่อยเก่งนะครับอันนี้ผมเป็นพิธีกรจำเป็นนะครับ
<laughs> ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดินชมดูค่ะ
เชิญค่ะ
เออ อันนี้ที่คุณพอลีนบอกว่ามีกล้วยต่างๆหลายๆชนิด
ค่ะใช่ค่ะ
มาถูกไหมฮะ
ค่ะ หน้าพันธุ์ กล้วยพันธุ์พันธุ์กล้วยที่ออกมาแบบพันธุ์ใหม่ๆที่ออกหวี
เดี๋ยวถ้าผมมีไร่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่คนก็จะมาซื้อหน่อกล้วยเราเหมือนกันค่ะ
อ่านั่นแหละฮะ
ค่ะ
จะได้แบบช่วยอุดหนุนกันนะครับแล้วก็จะช่วยกัน
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะฮะให้
ค่ะ ทุกอย่างที่เราปลูกนะคะคุณนิวัฒน์หลักการก็คือถึงเราจะไม่ได้เก่งเกษตรหรือไม่เก่งอะไรเนี่ยหลักการก็คืออะไรก็ตามที่เราจะมาปลูกขอให้เป็นสิ่งที่เราขยายพันธุ์ได้
ครับ
อันนี้คือหลักการของปลูกอนาคตอย่างต้นบอนเนี่ยนะคะบอนน้ำเนี่ย
อืม อ๋อนี่ต้นบอนฮะ
ใช่ค่ะตัวเนี้ย
เอ๊ะทำไมมันสีแบบนี้ฮะมันสีแบบนี้ฮะ
ใช่ ใช่ค่ะตัวเนี้ยคือถ้าขายกันอยู่แบบกระถางหนึ่งตามคลองสิบห้าหรือตามจตุจักรเขาขายกันอยู่ที่แบบสามร้อยห้าสิบ
อืม
แต่ว่าเราสามารถเราได้มาต้นเดียวจาก
ครับ
ผู้แบบมีท่านที่เข้ามาให้เราต้นเดียว
อ่า
ท่านก็ไปดึงมาจากที่อื่นเหมือนกัน
ครับ
แล้วเราขยายตอนนี้ได้โอ้โหเป็นหลายสิบกระถางแล้ว
ครับครับ
นะคะซึ่งถามว่าการจะปลูกอะไรในที่ร่มหรือและที่แดดร่มเนี่ยเขาชอบบอนนี้เขาสวย ค่ะพวกเอ่อพืชผักสวนครัวที่เรากินกันประจำนะคะชะอมพวกเนี้ยมันเป็นอาหารแบบเรามาเริ่มปลูก
อืม ครับ
ตั้งแต่พอลินเข้ามาตรงนี้
ขอบขอบเลยเนาะ
นะคะใช่ค่ะแล้วก็ ในส่วนบัวสีสีต่างๆนะคะที่นี่มีก็มีโอ้โหหลายร้อยสายพันธุ์มากคุณนิวัฒน์คือมีทั้งบัวไทยมีทั้งบัวฝรั่ง
อืม
นะคะความเสน่ห์ของเขาจะแตกต่างกันนะคะบัวไทยก็ก็จะเป็น บัวที่เขาเรียกว่า มันจะออกดอกทั้งปี
ครับ
เราเวลาคุณนิวัฒน์บอกว่าอยากจะปลูกบัวเนี่ยเราเลือกนะว่าถ้าเราอยากจะได้ออกดอกทั้งปีนะคะไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดออกดอกนะคะไม่ได้ไม่ได้โทรมในช่วงหนาวเราต้องเลือกบัวไทยและบัวไทยก็จะมีสีต่างๆนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเออเราอยากได้ดอกสีแปลกเราก็ต้องไปเลือกบัวฝรั่ง
อ่าฮะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาคนมาทำกิจกรรมที่นี่เราจะบอกวิธีการดูด้วยว่าบัวไทยดูยังไงบัวฝรั่งดูยังไง
อืม ครับ
มันจะดูที่ใบยังไงแล้วก็การแยกหน่อบัวการขยายพันธุ์บัว
ครับ
ทำยังไง
แล้ว
นั่นแหละค่ะ
แล้วถ้าในวัดมาซื้อบัวนี่คือตอนนี้มีพร้อมจำหน่ายใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะ มีค่ะ เรา เราทำ เอ่อ เราทำใส่กระถางไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
<laughs> ครับ
เพื่อที่จะแบบ จะมีคนที่จะไปปลูกในบ่อซีเมนต์หรือในคลองในแบบบ่อส่วนตัวของเขา
ฮะ
หรือเอาไปจะเอาไปให้เป็นของขวัญอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เสมอ
อืมอืม
นะคะ อือฮึเดี๋ยวเราจะพาไปดูบัวกันนะคะ
อ๋ออันนี้คือ อันนี้คือสำหรับปลูก
ค่ะเราคือล็อตหนึ่งมันมันมันจบไปแล้วเรากำลังจะขึ้นตัวถั่วพลู
ปลูก อ๋อจบไปแล้ว สวยไหมฮะตอนทำเนี่ยมันขึ้นแล้วสวย
สวยค่ะสวยมากเลยค่ะ
ผมจะได้ดูเป็นไอเดียไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่ามันเป็นอุโมงค์ด้วยอย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ผมชอบตรงนี้แหละฮะ
เออก็มีบัว มีไม้เลื้อยถั่วพลูแล้วก็เก็บกินไปค่ะ
อันนี้เรากำลังจะเดินไปอะไรนะ
ไปที่สวนที่สวนของสวนบัวค่ะ
สวนบัวที่เป็นสวน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใหญ่ๆเลยถูกไหมฮะ
จะมีบัว
อ๋อนี่มีผลไม้ด้วย
ใช่ค่ะ ก็ปลูกทุกอย่างที่เรากินเบอร์รี่นี่ก็คือสิ่งที่เราขายดีในเรื่องของทำแยมสุขภาพ
นะ มีเบอร์รี่ด้วย มีหม่อนมีหม่อน อ่า
นะคะ เป็นแยมเราเราจริงๆ คนไทยใช้คำว่าแยมนะ แต่ของฝรั่งเขาจะเรียกว่า spread ก็คือเราการแปรรูปผลไม้ให้เป็นมีสุขภาพและยืดอายุผลไม้อะค่ะ
ครับ อืม
อืมแล้วก็เราจะไม่ได้พวกพวกเนี้ยค่ะ ผลไม้ที่เราปลูกเนี่ยเป็นผลไม้ที่เราเอาไปเอาไปทำผลิตภัณฑ์
ครับ
ค่ะ มีน้อยนา
เนี่ยอย่างอย่างผมมองไปแบบเนี้ยรู้สึกมันเหมือนเป็นธรรมชาติมันรู้สึก
ค่ะ
ทำให้ใจเราแบบร่มรื่นสงบมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
อันนี้ก็ นี่ก็มาจากคือมีมีพระภิกษุที่สหรัฐอเมริกานะคะคนเอ่อของสหรัฐอเมริกาเนี่ยบินมาถึงที่นี่ตอนขณะนั้นเรายังไม่ได้เริ่มขาย
ครับครับ ฮะ
เราเราเราเพิ่งเพาะพันธุ์ได้ครั้งแรก
ครับ
สามร้อยกระถาง
อ่า
ท่านถามว่ามีกี่กระถาง ท่านก็ซื้อเราเหมาหมดเลย แล้วท่านก็เอามาลงให้เราบ่อนี้ก็เลยชื่อว่าบ่อ
อ่า
Corn of Hope บ่อแห่งความหวัง
โอ้โห
เพราะว่ามันตกใจใช่ค่ะ
ขนลุกอ่ะคุณคุณพูด
ค่ะมีรูปมีอะไรประกอบเลย
คุณพูดมาคือรู้สึก
ค่ะ
คือมันไม่สำคัญที่เอาเงินหมื่นเงินแสนมาให้กัน
ค่ะ
มันสำคัญคือที่ ที่คุณอุดหนุนเราแล้วเอาสิ่งที่คุณซื้อไปเนี่ยกลับมาให้เราคือ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้ว่าคุณมีตังค์แล้วก็ยื่นหยิบยื่นเงินให้เรามันมันไม่มีค่าสำหรับเราขนาดนั้นแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันรู้สึกมันมีค่าทั้งทางจิตใจและกำลังใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมผมฟังแล้วท่านนี้โอ้โหขนลุกเลย
ค่ะ
นะ
ก็ท่าน
ซึ่งเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าท่านจะซื้อเราแล้วเอามาให้เรา
ไม่รู้ ไม่รู้
โอ้โห
เราก็เลยใช้คำว่าบ่อความหวังเพราะว่าบ่อแห่งความหวังก็คือแบบมันเหมือนกับว่าหวังมันมันทำให้เราได้นำบัวเหล่านั้นมาขยายต่ออีก
ครับ อืม
นะคะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำบอกเราว่าเรามาถูกทางแล้ว
ครับ
นะคะ ก็ร่องน้ำต่างๆที่คุณวิวัฒน์เห็นในการขุดขึ้นมาเพื่อจะให้เปิดให้เกิดทางขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เนี่ยไม่ได้ลงทุนในเรื่องของไปหาดินมาจากที่อื่น
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอลินจะต้องทำหน้าที่คือเปิดทางให้ทะลุได้หมด เพื่อจะไปถึงคันนาเก่า
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็ให้เดินได้สบายๆ แล้วก็ มันก็จะออกมาเป็นธรรมชาติแนวแบบนี้ ส่วนดอกบัวแต่ละสีของเรานะคะ เราก็ใช้ในการแปรรูปอีกเช่นกัน
อืม
ค่ะ เพราะว่าเราก็จะศึกษาวิจัยในเรื่องของการสกัดออกมาแล้วเนี่ย มันได้เป็นคุณสมบัติเด่นของเขาคืออะไร
ครับ
ค่ะ
โหนี่ผมจะเอามะพร้าวมาขายสวน
อืม
บอกว่า <laughs> ผมมีสาหร่ายหางกระรอกที่นี่เต็มเลย
ไม่
<laughs> ที่นี่เต็มเลยสาหร่ายหางกระรอก
แต่เดี๋ยวต้องต้องต้องสอน เพราะว่าหลายอย่างเราก็ไม่รู้ เราก็อาจจะนึกว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
ค่ะ มันก็มีนะคุณนิวัฒน์สวนที่เป็นร่มๆอย่างเงี้ย
ครับ
บัวก็จะไม่ชอบ
อ๋อแต่
เออ เราก็ต้องทำอย่างอื่น
อุ้ยนี่สวยเลย ผมมองไกลๆนี่คือเห็นสวยเลยฮะ
เวลานี้มันคงจะยังบานอยู่ คุณนิวัฒน์มาอากาศดีด้วย
อ่า ครับ
ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะคุณลินก็รู้สึกทุกคนก็มีความสุข แล้วก็สุขภาพของเด็กๆก็แข็งแรงขึ้นค่ะ
ครับ ครั้งแรกที่เราเจอกันเราอาจจะมีเวลาคุยกันน้อยไปนิดนึง แต่แต่ผมรู้ละ เห็นเห็นความตั้งใจของ
ค่ะ
คุณพอลีนละ คือ คืออย่างที่ผมเคยเกริ่นว่าผมเคยทำลักษณะผม ผมบอกว่าเฮ้ยคุณพอลีนเหนื่อยนะ เหนื่อยนะ คือผมจำได้ว่า เอ๊ะ ตอนนั้นผม ผมอยากช่วยอะไรสักอย่างนะฮะ ก็ช่วยได้บ้างไปนิดหน่อยนะฮะ แต่รู้ รู้สึกเลยว่ามัน มันต้องเหนื่อยอะ
แต่คุณนิวัฒน์เคยบอกว่าคุณนิวัฒน์เคยแบบทำสมุนไพรใช่ไหมคะ
นะฮะ
คือช่วยโครงการนั้น
ครับ ครับ
แล้วตรงเนี้ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่พอลีนฝันที่สุดว่าที่เนี่ยจะเป็นเอาง่ายๆเลยนะคะ
ยินดียินดีเลย
พอลีนมองว่าธุรกิจมันมาทีหลังการช่วยเหลือคน
ฮะ
การให้โอกาสคนอันดับแรกใช่แต่ถัดมาเนี่ยนอกจากการช่วยสร้างอาชีพคือการสร้างสวนบำบัด
ครับ ครับ ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ นี่คือไอเดียของพอลีน เพราะว่าไม่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกมาทุกอย่างมันจะเป็นในเรื่องของการบำบัดดูแลแล้วตรงนี้พอลีนก็อยากทำให้มันเป็นกิจกรรมหรือวิธีแนวคิดอย่างคุณนิวัฒน์คุณนิวัฒน์เคยทำอะค่ะ
ครับ ครับ ก็ตอนแรกเนี่ย โครงการที่ผมทำเพราะว่าไปพัฒนาชุมชนบ้านเกิดอะเนาะ แล้วเราก็ตอนนั้นเราก็ยังเป็นยังวัยรุ่นอยู่ก็จะมีเขาเรียกว่าอุดมการณ์เยอะนะฮะ ตังก็ไม่ค่อยมีธุรกิจก็ยังไม่ได้เติบโตมากมายอะไรนะฮะ ก็ ก็ไปทำด้วยหัวใจที่เราอยากพัฒนาชุมชนบ้านเกิดนะฮะ
อืม
ก็ไม่รู้อะไรเลยฮะ ข้อดีของความไม่รู้อะไรเลย คือเราต้องหาข้อมูลให้มากที่สุดนะฮะ ผมก็หาข้อมูลทุกอย่าง จนรู้แหล่งสมุนไพร จนรู้หลักการตลาด
อืม
จนสามารถที่จะจนบิวธุรกิจสมุนไพรได้ ทุกวันนี้สมุนไพรก็ยังยังขายนะฮะ ก็ยังเติบโตไปได้ดีมากๆนะฮะ
อ๋อ โอ้
ก็เราก็เรียนรู้ข้อผิดพลาดของหน่วยงานรัฐที่เขาส่งเสริมธุรกิจให้กับชุมชน เอ๊ะ ทำไมไม่ประสบความสำเร็จ เราก็เรียนรู้นะฮะ สิ่งที่เป็นต้นแบบของผมก็คือโครงการหลวงของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ผมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยฮะผมแค่เดินตามรอยท่านแล้วผมมาปรับเปลี่ยนจากโครงการหลวงก็จะมีร้านโครงการหลวงโอเคเราเราไม่มีเงินทุนเราก็อ่ะอาศัยความรู้ที่เรามีก็คือทำเว็บไซต์ขายสมุนไพรนะฮะ
อืม
แล้วก็พยายามเอา สิ่งที่เราไปส่งเสริมเขาผมก็ไปซื้อสมุนไพร พันธุ์ ต่างๆมารวบรวมประมาณสองร้อยกว่าชนิดแล้วก็ไปปลูกเป็นเขาเรียกว่า
อืม
ผมเรียกว่าธนาคารสมุนไพร คำว่าธนาคารสมุนไพรหมายถึงอะไรคือพอเราได้แค่
อืม
ต้นพันธุ์อะฮะเราต้องขยายทีนี้พอขยายเนี่ยเรา เราต้องให้ชุมชนเนี่ยเอาไปช่วยกันปลูก เพราะว่าถ้ามันกระจายไปเนี่ยมันก็จะเป็นการขยายโดยปริยายนะฮะผมอยากได้ฉากหลังตรงนี้มากเลยนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
โอเค ครับสวยมาก นะ
อืม เออคุณนิวัฒน์ก็ถ้าว่าธนาคารสมุนไพรตัวเนี้ยพอลินชอบไอเดียจัง
ครับ
เออมันน่ารักดีค่ะ
อ่าพอพอเรารวบรวมพันธุ์สมุนไพรเนี่ยเพื่อเพื่อขยายนะฮะพอขยายปุ๊บเราก็ให้ชุมชนเนี่ยเอาไปปลูกที่บ้านแล้วเขาก็ใช้ด้วยนะฮะแต่เวลาเขามาเหมือนเหมือนเบิกอะเบิกสมุนไพรก็มีโน้ตนิดนึงแล้วตอนที่เราให้เขาไปเนี่ยเราต้องให้ความรู้ให้ใช้สมุนไพรที่ถูกต้องนะ
อืม